6% เมาสุรา 10% การตัดหน้ากระชั้นชิด 12% ครับ
หน่วยงานที่ทรงพลังที่สุดคืออสม.และฝ่ายปกครอง
ยนต์ครับ เกิดอุบัติเหตุ 60 ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ 50 คน แล้วก็มีผู้เสียชีวิตลดลงทุกประเภทนะครับ โดยอำเภอที่เกิดเหตุสูงสุดก็ได้แก่อำเภออู่ทองนะครับ ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็ได้แก่รถมอเตอร์ไซค์รองลงมาได้แก่รถทางหลวงชนบท จุดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดครับก็คือทางตรงนะครับรองลงมาได้แก่ทางแยก แล้วก็ทาง 55.33 นะเป็นค่าเฉลี่ย 3 ปีย้อนหลังครับ อุบัติเหตุสูงสุดก็คือช่วง 16.01 ถึง 20.00 รองลงมาได้แก่ช่วงเวลา 08 จุดในทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะจำนวนครั้งในการเกิดอุบัติเหตุ ผู้ที่บาดเจ็บ แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตนะครับลดลง
ปี 63 อันไหนเนี่ย
ได้แก่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ รองลงมาได้แก่รถปิกอัพ แล้วก็รถเก๋งนะครับ
อันนี้โควิดไม่มีผลนะ
ประเภทยานพาหนะประเภทถนนจุดที่เกิดอุบัติเหตุช่วงอายุและช่วงเวลาก็เหมือนกันทุกปีครับ
แปลง ใช้เกี่ยวกับเรื่องการจราจรเรื่องอุบัติเหตุได้อีกครั้งหนึ่งตำรวจ เหมือนที่บอกครับตำรวจจะส่งมาจากส่วนกลาง นะครับผู้ปฏิบัติบางที
สองพี่น้อง นะครับ ตัวเลขมันฟ้องออกมาอย่างเงี้ยผมก็ไม่อยากจะนั่นหรอกก็คือท่านไปดูรายละเอียดตัวเลขที่มันเกิดขึ้นจุดเสี่ยงเป็นยังไงอะไรพฤติกรรมเสี่ยงเป็นยังไงมันก็เหมือนเดิมทุกอย่าง ขอความร่วมมือ ออกจากอย่าออกจากบ้านนะครับตรงนี้มันอาจจะมีผลเยอะมาก
เป็นโฆษก ที่พูดแล้วคนเชื่อ นะครับโดยมีนักคิดทิ้งแท้ง เราเอามาตรการยอดจำนวนจับแต่เราไม่มองว่า ชาวบ้านกลุ่มคนใส่หมวกหมด แต่ความเสียหายคือชาวบ้านซื้อหมวกใบหนึ่งที่มาจากร้อยพ่อพันแม่มาอยู่ปี2ปีแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ต้องอยู่กันตลอดชีวิตถ้าพูดโกหกด่ากันได้ว่ากันได้ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย ไอ้ที่เราทำตรงนี้มันไปประสิทธิภาพแล้วก็คุณภาพแล้วก็ ความเป็นฝีมือของคน นะครับหรือแม้กระทั่งสนธิ ลิ้มทองกุลเนี่ยซึ่งเป็นการเกิดความกลัวเหมือนกับครั้งนี้ที่เราถูกกระตุ้นจนกลัวเหมือนที่ท่านรองบอกว่าทำไมหน้ากากกระตุ้นให้ใส่ได้